สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคม หกห้า นะคะ มีคิวแรกค่ะ จัดส่ง L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวรถไฟดันโรตารี่ผานพวนค่ะ ไปที่ตำบล หนองยะไซนะคะ ตำบลหนองยะไซค่ะ ลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ มาจองไว้กับเก็บสภาพบางส่วนนะคะ เป็นรถใหม่ๆอยู่ค่ะ รถปีใหม่ๆค่ะ คันนี้สวยๆเดิมๆค่ะ ไมล์น้อยๆค่ะ ใครสนใจรถไถรุ่นไหนค่ะ ก็ทัก เข้ามาหาเราได้นะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามเข้ามาหาเราได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์วังสามหมอค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ค่ะ